ก่อนจะมาดูสถิติอันน่าทึ่งของมาร์ค มาเกซ เรามาดูสถิติของสนามอเมริกากันบ้าง ที่จะแข่งขันกันไม่กี่วันข้างหน้า คนที่เคยได้แชมป์ที่นี่ก็มีหนึ่งในนั้นคืออเล็กลิน เขาเคยได้แชมป์ปี 2023 และ 2019 และ 2022 นั้นบัสซินี่ได้แชมป์ไป ส่วนปี 2020 ไม่มีการแข่งขันที่อเมริกาเพราะโควิด -19 ส่วนปี 2013 ถึง 2018 และ 2021 นั้น เมื่อพูดมาถึงตอนนี้ทุกท่านคงจะพอรู้กันแล้ว คนที่ได้เป็นแชมป์ก็คือมาร์ค มาเกซนั่นเอง เขาได้แชมป์ 7 ครั้งใน 10 ครั้งล่าสุด ที่มีการแข่งขันที่อเมริกากลางปี จะบอกว่ามาร์ค มาเกซเป็นมิสเตอร์อเมริกาก็คงจะว่าได้ใน 10 ปี 10 ครั้งล่าสุด แต่สำหรับปีนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมาร์ค มาเกซแล้ว เพราะนักบิดรุ่นใหม่มีการพัฒนาขึ้นมามาก ไม่ว่าจะเป็นมาร์ติน บัสตินี่ บัญญายา และอคอตตาแต่ถึงจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มาร์ค มาเกซก็มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์เช่นกันในปีนี้